ล็อกได้ แล้วก็เป็นข้าวเน่า
ค่ะ
บางทีก็ฝืนส่งไปเขาก็ส่งคืนมา
ค่ะ
เบรกทั้งที่ในอเมริกาในแอฟริกาใต้ในอินโดนีเซียอะไรที่คุณส่งไปเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่า life เนี่ยอายุมันสั้นข้าวเนี่ยเพราะฉะนั้นยางเนี่ยหนึ่งใช้งบน้อยกว่า
อืมค่ะ อืม
แล้วก็สามารถที่จะ ดูแลได้อย่างสมดุล
ค่ะ อืม
ถ้าคุณจะรับจำนำคุณต้องรับจำนำ พืชผลทางการเกษตรทุกชนิด
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อืม ใช่
เพราะว่า
ไม่ใช่เฉพาะข้าว
ถ้าคุณ รับจำนำข้าวทุกเม็ดคุณก็ต้องรับจำนำยางทุกกิโล
อืม
ถูกไหมฮะ
<chuckles> ใช่
รับจำนำข้าวโพดทุกเม็ดเดี๋ยวก็มันสำปะหลังเนี่ยมันมันการปกครองที่เป็นธรรมที่มีธรรมาภิบาลเนี่ย
ค่ะ อืม
มันต้องดูภาพรวม
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนในจำนำข้าวเนี่ยเราก็พูดกันมาเยอะแล้วคุณก็มีสองอย่างหนึ่งก็คือประชานิยมเพื่อหาเสียง
ใช่
อันที่สองก็คือว่าต้องการที่จะสร้างโครงการที่ทุจริตเชิงนโยบาย
อืมๆ
ที่เราพูดถึงว่าเนี่ยที่ที่ข้าวสต็อกยี่สิบล้านตันเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้หายไปหนึ่งล้านตันเนี่ยผมอยากจะกระซิบว่าจริงๆมันไม่หายหรอกเพราะมันเป็นสต็อกลม
ไม่มีอยู่แล้วตั้งแต่แรก
ไม่มีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นมันถึงหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันถึงแสดงบัญชีไม่ได้นะครับมันเป็นอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
รัฐที่ฉ้อฉลมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ กิจกรรม กิจกรรมต่างๆที่ อ่า นโยบายต่างๆที่รัฐ กำหนดออกมา
ครับ
มองไปว่าจริงๆแล้วมันเป็นการแก้ปัญหาของเกษตรกร หรือว่าแก้ปัญหาให้กับประชาชนที่แท้จริงมากน้อยแค่ไหนคะ จะธงฟ้าก็ออกมาบอกว่าเป็นเรื่องที่จะช่วยทำให้คนจนมีโอกาสในการบริโภคได้ซื้อของถูกได้
ชาวนาขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษหน่อยนะ
แต่
nothing
คือ
nothing
ทำไมอะคะ
<laughs> มันไม่ใช่ยุทธศาสตร์ที่จะแก้ไขปัญหาอะไรได้เลยเรื่องนี้ครับครับ
ไม่ใช่เลย อืม
มันเหมือนกับว่าคุณ ทำขนมมาอย่างหนึ่งแล้วคุณใส่สีให้มันดูสวยอะ
อืม ๆ เท่านั้นเองฉาบเอา
จริงๆแล้วมันคุณค่ามันมันมันไม่รู้จะมีไม่มีอันนี้มันไม่มี
ไม่มี อืมค่ะ
ไม่มีประโยชน์อ่ะมันมันแบบผลัดกันอ่านวันกันเขียนเวียนกันเชียร์อะไรสุดท้ายก็อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดรับสายแสดงความคิดเห็นกันสักนิดนะคะคุณสุคมคะ
ครับ ครับ ครับครับ
ท่านผู้ชมคะ
ครับผม
ในขณะนี้นะคะ ท่านผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นได้ สอง ช่องทางนะคะ คือทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่แปดเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง พิมพ์ สิบสาม เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ และท่านผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นได้ค่ะ ทางโทรศัพท์ค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ สองหนึ่งสามสาม และ ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ สองหนึ่งสามสี่ ค่ะ โทรศัพท์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นในขณะนี้ได้เลยนะคะ คุณสุคมคะวันนี้ปรากฏการณ์มากมายที่มันเห็นเป็นรูปธรรมอย่างที่บอกว่า
ครับ ครับ ครับ
สร้างความเดือดร้อน สร้างความโศกเศร้าสำหรับคนไทยที่จะดำรงชีวิตผ่านไปหนึ่งวันหนึ่งวันเนี่ยมันยากมากขึ้น
ครับ ครับ
วันนี้คนไทยจะแก้ปัญหายังไง ออกมาประท้วง ออกมาเรียกร้อง
ครับ
ในขณะที่รัฐบาลไม่เคยฟังเราเลย
ในเชิงความคิดเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้แหละเราต้องเชื่อมั่นใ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 นธรรมะในธรรมในความถูกต้องเพราะฉะนั้น รายการทางการเมืองเมื่อกี้ผมใช้คำว่าเราต้อง แตกหักกับความชั่วร้ายเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทย และผมเชื่อว่าพลวัตของมันเนี่ยนะมันจะต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้วผมเชื่อเลยอย่างพี่น้องชาวสวนยางเนี่ยถ้าเขาสามัคคีผนึกกำลังกันตรงนี้ เขาต้องชนะข้อเรียกร้องที่เป็นธรรมของเขาเนี่ยจะต้องปรากฏเป็นจริงขึ้นมาระดับหนึ่ง
อืม คือมองว่าที่ต้องชนะเป็นเพราะว่าข้อเรียกร้องเป็นธรรม
ครับ
ไม่ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เกินกว่าเหตุมาเรียกร้อง
ครับ
เพราะว่าชาวบ้านฟังอาจจะมองว่าจาก
ครับ ครับ
หกสิบ บาทมาเรียกร้อง ร้อยยี่สิบ เนี่ยมันคือ มันคือสองเท่า
ครับ
มันคือคูณสองขึ้นมาเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือสิ่งที่เป็นธรรม
ครับ ครับ ครับ
เพราะอะไร
ก็เป็นธรรมนะเป็นก็ก็ก็เพราะมูลค่าที่ที่ทำให้ชีวิตน่ะชีวิตของเขาอยู่ได้อะ
ค่ะ
มันควรต้องประมาณนั้นน่ะอย่างน้อยก็ที่สุดก็ก็ประมาณร้อยร้อยร้อยกว่าบาทต่อกิโลนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
บังเอิญผมก็พอมีสัญชาตญาณเชิงลึกอยู่ด้วยเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็ทำ
สวนยาง
สวนยางอยู่เล็กๆนะฮะก็ก็ก็ทำด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ อืม คือถ้ามองไปย้อนไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วมันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
ครับ
แล้วถ้าวันนี้เรียกร้องที่ ร้อยยี่สิบ บาท มันก็ไม่ได้เกินกว่าเหตุ
ไม่ได้เกินกว่าเหตุเพราะว่ามันเคยขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
อืม อืม
ครับแล้วก็แล้วก็ที่คิดกันมากมายว่าต้นทุนทางการผลิตอะไรมันเท่าไหร่เนี่ยนะ
อืมค่ะ
ยางเนี่ยมันมันคิดยากมากอ่ะมันคิดยากกว่าข้าวเพราะว่า
ทำไมอะคะ อย่างน้อยก็ต้นทุนหกปี
เพราะว่า
ห้าถึงหก ปีที่รอกรีดแล้ว
ใช่ใช่แล้วถามว่าหกปีนั้นน่ะที่มันไม่มีรายได้เลยอ่ะตัวเลขรายได้มันเป็นศูนย์นะ
ใช่เพราะว่าในสวนยางห้ามปลูกพืชอื่น
อ่าอะไรพวกเนี้ยนะแล้วก็อ่าใช่และก็จากตัวยางเองมันก็ไม่มีมูลค่าเลยนะ
อืม อืม ค่ะ
เนี่ยคุณเอามาคิดหรือเปล่าใช่ไหม
อืมใช่
อะไรพวกเนี้ยมัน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 ก็
ค่ะ
สำคัญเนี่ยว่าเอาง่ายๆว่าหนึ่งเนี่ย ชาวสวนยางลูกจ้างกรีดยางรับจ้างเนี่ยที่ผมบอกนะเขาก็กรีดได้ประมาณสิบไร่ต่อคนหรือประมาณสิบห้าไร่ต่อครอบครัว สามีภรรยาเนี่ยนะเขาก็ถ้าราคายางเนี่ยร้อยกว่าบาทเนี่ยเขาก็ได้ส่วนแบ่งจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบ่งกัน หกสิบสี่สิบ
อื
อะไรพวกเนี้ย
ม ๆค่ะ
พอที่จะดูแลครอบครัวได้
อืม
เราไม่ต้องพูดกันหรอกว่ามันร้อยยี่สิบบาทไม่ร้อยยี่สิบบาทแต่ว่าเขาทำงานทั้งวันและคนกรีดยางไม่ได้ทำงานแปดโมงเช้าถึงถึงห้าโมงเย็นนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ลงตั้งแต่เที่ยงคืนตีสองเพราะว่ายางเนี่ยมันมันจะต้องกรีดหลังเที่ยงคืนเพราะต้นยางมันเย็นแล้วมันจะให้น้ำยาง
อื
มันถึงเสร็จถึงหกโมงเช้ากรีดเสร็จนะหกโมงเช้าเสร็จแล้วเนี่ยต้องเก็บน้ำยาง
ม ค่ะ ทำอะไรต่อ
คือเดินเนี่ยวันนึงเป็นสิบสิบกิโลเลยพี่น้องชาวสวนยางเนี่ยเพราะเดินจากโคนต้นที่หนึ่งไปถึงโคนต้นสุดท้าย
อืม
แล้วก็เก็บยางก็เดินจากโคนต้นที่หนึ่งไปถึงก้นเก็บน้ำยาง
คือจริง ๆ แล้วมันเป็นงานที่หนักมาก
หาที่หนักและทำงานกลางคืนด้วย
ค่ะ อืมอันตรายด้วยนะ
ไอ้ไซเคิลของชีวิตเนี่ยวงจรชีวิตเขาก็เปลี่ยนมันพี่น้องสวนยางเนี่ยถ้าไม่ดูแลสุขภาพดีๆนี่จะเป็นคนที่ผอมแห้งแรงน้อยหมด
อืม ค่ะ
แต่สำคัญว่ารายได้ของเขาที่ออกมาในการที่เขาทำงานทั้งวันเนี่ย
อือ ๆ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 
หนักกว่าการทำงานแปดชั่วโมงในโรงงานเนี่ยควรจะได้เท่าไหร่ถึงจะมีชีวิตอยู่ได้
อืม ควรจะต้องสมเหตุสมผลกันด้วยอืม
อ่านั่นแหละ ถ้ามันอยู่ไม่ได้เนี่ยมันจะต้องเป็นกิโลละสองร้อยก็ต้องกิโลละสองร้อยแต่คุณเป็นรัฐของประชาชน
อืมก็ต้องทำเพื่อประชาชน
ถูกไหม อ่าผมทุบโต๊ะง่ายๆอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ช่วง ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ จะให้คุณสุคมบอกกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไม่ใช่เฉพาะสวนยางจริงๆแล้วนะวันนี้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรไทยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ถือว่าไม่ว่าจะข้าวหรือจะยางพาราหรือจะเป็นกล้วยอ้อยส้มทุกอย่าง
ครับ ครับครับ
มันเป็นพืชที่ที่มันเป็นกระดูกสันหลังของชาติ
ครับครับ ครับ
เพราะว่า
ครับ
คนจะอยู่หรือตายเนี่ยก็คือด้วยอาหาร
ครับ ครับครับ
วันนี้เกษตรกรถือว่าเป็นกลุ่มคนที่ยากจนที่สุดในประเทศ
ครับ ครับครับ
อะไรที่จะเป็นความหวังสำหรับเกษตรกรที่จะ
ครับ ครับ
ที่จะนำไปสู่การลืมตาอ้าปากได้ด
ครับผม้
วยตัวเขาเอง
ครับผมก็มีสองนัยยะนะฮะว่าอันอันดับหนึ่งนี่ก็คือว่าเฉพาะหน้าเนี่ยแน่นอนว่า พี่น้องเกษตรกรที่ทุกข์ยากเดือดร้อนอยู่นะครับแม้แต่เรื่องข้าวเนี่ยนะฮะ มันจะการจำนำข้าวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องชอบธรรมถูกต้องและเป็นธรรมถ้าเงินของประเทศใช้ไปแล้วเนี่ยก็ควรจะตกถึงมือชาวนานะครับแล้วก็พืช ผลทางการเกษตรอย่างอื่นเนี่ยไม่ว่ายางไม่ว่าปาล์มไม่ว่าข้าวโพดไม่ว่ามันสำปะหลังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่ามันมันพอเศรษฐกิจของประเทศมันวิกฤตเนี่ยภาคเกษตรมันก็จะวิกฤต เพราะรัฐเนี่ยต้องมีนโยบายที่ไปดูแลนะครับรัฐที่ให้ความเป็นธรรมปกครองอย่างเป็นธรรมเนี่ยแต่ว่ารัฐบาลนี้เราก็รู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืมไม่เป็นธรรม
ก็มีทางเดียวนะครับว่าว่าระยะ สั้นเฉพาะหน้าเนี่ย
ค่ะ
พี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรเนี่ยในหลายๆพืชพันธุ์เนี่ยนะครับ เขาต้องต่อสู้ต้องเรียกร้องนะเอาแบบเหมือนพี่นะอ่าเหมือนพี่น้องสวนยางเนี่ยแล้วก็มีข่าวว่าพี่น้องข้าวโพดใช่ไหมอ่าเขาก็จะนั่นเพราะว่าก็คุณรัฐไม่ได้แก้ไขปัญหาให้เขานะครับ
ค่ะ ตามสิทธิตามกฎหมาย ข้าวโพดค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็เฉพาะหน้าก็สู้กันไปนะครับแต่ผมคิดว่า โดยระยะยาวแล้วเนี่ยพี่น้องต้องมองให้เห็นว่าที่ต้องประสบชะตากรรมแบบนี้เพราะระบบการเมืองมันเลวร้าย
อืม
ผมถึงใช้คำว่าแตกหักกับความชั่วร้ายเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะครับ แล้วก็ถ้าสุดท้ายเนี่ยที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนเนี่ยเราก็คิดว่าหนึ่งเนี่ย พี่น้องต้องต่อสู้ถ้าไม่สู้เนี่ยพี่น้องไม่ได้รับผลประโยชน์เฉพาะหน้าที่เป็นธรรมของพี่น้องเองนะครับ
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าระบบอำนาจรัฐเนี่ยมันใช้อำนาจเผด็จการเนี่ยนะฮะ ทั้งทั้งในส่วนกลางหรือต่างจังหวัดก็แล้วแต่ที่มีข่าวว่า จะมีการประกาศพรบความมั่นคงที่อำเภอชะอวดนะฮะผมคิดว่า
ค่ะใช่ใช่กับพี่น้องสวนยาง
อ่าซึ่งซึ่งยังไงก็ตามเนี่ยหนึ่งเนี่ย เราต้องสู้ สำคัญก็คือว่าต้องอ่า มีความระมัดระวังสันทัดรัดกุมนะฮะมีกลยุทธ์ที่เหมาะสมแต่ว่าการข้อเรียกร้องหรือความฝันที่เป็นธรรมของพี่น้องประชาชนเนี่ย
ค่ะ
มันจะได้รับแรงสนับสนุนได้รับความเห็นอกเห็นใจจากพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ผมก็มั่นใจว่าถ้าพี่น้องสู้เนี่ยพี่น้องต้องได้รับชัยชนะเป็นขั้นเป็นตอนไปครับครับครับผม
แน่นอนนะคะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ วันนี้นะคะ ความเดือดร้อนที่ได้รับก็ค่อยๆแสดงออกมาชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว่าไม่ใช่เพียงคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าหลายฝ่ายจะออกมาบอกว่าเป็นเพียงแค่บางกลุ่มเท่านั้นที่เดือดร้อน แต่ณวันนี้วันที่หนึ่งกันยายนที่แก๊สจะขึ้นลองถามตัวท่านนะคะว่า ท่านมีเงินที่จะซื้อแก๊สมาหุงต้มทำอาหารหรือว่าทำกับข้าวให้ลูกท่านกินครบมื้อแล้วแน่หรือยังนะคะ แล้วถ้าเศรษฐกิจเป็นเช่นนี้ต่อๆไป รัฐบาลบริหารงานเช่นนี้ต่อๆไป เราจะดำรงชีพอยู่กันยังไงสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ค่ะและวิศวกรการเมืองคุณสุคมศรีนวลนะคะ เราทั้งคู่ต้องลาไปก่อนขอบคุณและราตรีสวัสดิ์ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ